โอ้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 เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวครับพี่ปิ๊กปิ๊กใจเย็นเย็นเย็น
ทำไมครับคุณหมอ
หมดทีเดียวอย่างนี้หมดแก้วอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่สบายเอานะครับ
เอาไม่ได้เหรอคะคุณหมอ
ไม่ได้ครับไม่ได้
ผมไม่มีเสียงครับคุณหมอ
เดี๋ยวป่วยนะครับ
เดี๋ยวป่วยนะ
เออ
คุณต้องทำไงอ่ะ
วันเดี๋ยววันนี้มาคุยกัน
ผิดวิธีเหรอ
ว่าการดื่มน้ำที่ถูกวิธีเนี่ยทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเชิญนั่งกันก่อนนะคะ
โอเคครับได้ครับ
วันนี้คุณหมอก๊อฟยังอยู่กับเรานะคะ
ไม่ได้ไม่ได้พี่
ปกติผม
ไม่ได้
ผมดื่มอย่างนี้ตลอดเลยคุณหมอ
อันตรายมากเลยนะครับการดื่มน้ำทีเดียวหมดแก้วเนี่ยนะครับ
เอาเหรอฮะ
สิ่งแรกเลยก็ทำให้เกลือแร่ของเราเนี่ยที่แทนที่จะมากับน้ำแล้วเราจะได้เกลือแร่เนาะไปแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ส่วนต่างๆ สิ่งดีๆในร่างกายมันหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นดื่มน้ำเร็ว แล้วก็ดื่มทีเดียวหมดแก้วแป๊บเดียวจะปวดปัสสาวะ
โอ้
โอ้อย่างนี้เวลาออกกำลังกายเหนื่อยมากเลยอะคุณหมอ
การ
กวางนี้อักเข้าไปแบบเยอะมาก
โอ้ดื่มไปทีเดียวเยอะๆนะ จุกด้วยอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยมันจะปวดปัสสาวะเร็วเกลือแร่ก็จะหายไปหมดเลย เพราะฉะนั้นการดื่มที่ถูกต้องและดีที่สุดนะครับ ต้องค่อยๆจิบแก้วเนี่ยต้องใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งนาที และเชื่อไหมฮะว่าการที่ดื่มอย่างนี้เยอะๆเนี่ยโดยเฉพาะคนที่ไปดื่มแบบเนี้ยแบบเนี้ยเนี่ยระหว่างกินข้าว
อ๋อ
อ๋อกิน
ข้าวนะ
ข้าวคำน้ำคำอ้าว
ป่วย
ป่วยเลยเหรอคะเป็นโรคอะไรคะ
สี่สี่โรคนี้เลย ใครที่มีอาการสี่โรคนี้ฟังดีๆนะฮะ อันที่หนึ่งคือกรดไหลย้อน
โอ้ยกวางเป็นกรดไหลย้อน
อ่ะอันที่สองคือปวดเมื่อยคอบ่าไหล่
เป็นไหมน้องกวาง
ออฟฟิศซินโดรมออฟฟิศซินโดรม
นิดนึง
เออ
นะอันที่สามคือไมเกรน
ไมเกรน
และอันที่สี่คือลมพิษสี่โรคนี้เกิดจากการดื่มน้ำระหว่างทานข้าว
กวางเป็นสองในสี่โรคนี้แย่แล้ว
เออ
คือจริงๆ ห้ามห้ามดื่มน้ำระหว่างกินข้าวเลย
ใช่ครับ เพราะว่าการที่ดื่มน้ำไประหว่างทานข้าวเนี่ยน้ำมันจะไปเจือจางกรดในกระเพาะอาหาร
อ๋อ
ซึ่งกรดในกระเพาะอาหารเป็นตัวย่อยโปรตีนที่เรากินเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่ซีฟู้ดอาหารทะเล เรากินเข้าไปปุ๊บ
อ่าฮะ
กรดต้องเป็นตัวย่อย พอย่อยไม่ได้เพราะว่าน้ำมันเจือจางปุ๊บเนี่ยกรดมันอ่อนไง
อ่าก
รดมันอ่อนย่อยอาหารไม่หมดอาหารที่ย่อยไม่ได้มันเน่าในกระเพาะ
โอ้
พอมันเน่าในกระเพาะมันเกิดเป็นแก๊ส
อ่า
ไอ้แก๊สเนี่ยเบามากถ้ามันลอยมาที่ทางเดินอาหารเราก็จะเลอเปรี้ยว
อ่า เออใช่ใช่ใช่
แน่นหน้าอกแสบ
เคยเป็น
ร้อน หูอื้อช่วงเช้าเสียงแหบช่วงเช้าที่เราเรียกว่ากรดไหลย้อน
อ๋อ
แต่มันเปลี่ยนทิศถ้ามันลอยขึ้นมาบริเวณกล้ามเนื้อข้างหลัง มันก็จะปวดเมื่อยคอบ่าไหล่ทั้งๆที่เราไม่ได้ยกแบกอะไรเลย แต่พอเราไปกินยาลมยาหอม
อืม
หรือไปกินยาแอร์เอ็กหรือแม้กระทั่งไปกินเอ่อไปนวด
ค่ะ
นวดไล่ลมอ่ะแล้วเลอเออออกมาปุ๊บหายปวดนะ
อืม เออ
อ่าหรือแม้กระทั่งอาการที่ไอ้แก๊สพิษตรงเนี้ยขึ้นมาที่สองข้างของขมับ
ครับ
และทำให้หลอดเลือดขยายตัวผิดปกติ มันก็จะเต้นตุบตุบตามจังหวะหัวใจก็คือเป็นไมเกรน
อืม
หรือแม้กระทั่งไอ้แก๊สพิษเนี่ยมาชั้นใต้ผิวหนัง และทำให้เราระคายเคือง เราเกิดผื่นคันเรียกว่าโรคอะไรครับ อะไรพิษ
โรคลมพิษ
ลมกับแก๊สคือคำเดียวกัน
อืม
ลมพิษก็คือแก๊สพิษในกระเพาะมันลอยขึ้นมาทำให้ชั้นใต้ผิวหนังเนี่ยมันคัน
โอ้มัน
นี้ถ้าไม่อยากเป็นง่าย ๆ เลย อย่ากินน้ำระหว่างกินข้าว
อ้าวมันเผ็ดอ่ะคุณหมอ
เออใช่มันเป็นอย่างเงี้ย
เผ็ดอ่ะมันเผ็ดอ่ะ
หรือบางคนบอกฉันก็กินโจ๊ก
ทำไงอะ อ่า
กินราดหน้าฉันก็ไม่ได้แล้วสิ คือจริง ๆ พวกนี้ยังได้แต่ว่าขอแค่อย่าเกินหนึ่งแก้ว ในช่วงระหว่างกินข้าว
อ่า
และถ้าปลอดภัยจริง ๆ คือต้องหลังกินข้าวแล้วนะครับ สามสิบ นาที ถึงจะค่อยๆ ดื่มน้ำได้มันถึงจะไม่ไปเจือจางกรดในกระเพาะอาหาร
อืม
ใช่
นี่นะคุณหมอเคยได้ยินมาเพราะว่า
อืม
พวกที่แบบอยากลดความอ้วนอ่ะเขาบอกว่าแนะนำให้ก่อนมื้ออาหารเนี่ยกินน้ำเข้าไปเลย
ครับ อืม
กินเข้าไปหลายๆแก้วจะได้รู้สึกอิ่มเราจะไม่ได้กินข้าวเยอะ
มันอิ่มจริงมันอิ่มจริงมันทำให้อิ่มจริงมันอาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยช่วยลดความอ้วนได้แต่ว่าถามว่าการทำให้การดูดซึมของเกลือแร่หรือแม้กระทั่งอาหารที่เราจะกินเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะลดลง
แล้วมันเกี่ยวไหมคุณหมอว่าพอมันไม่ย่อยแล้วมันจะทำให้แบบเราเรามีพุงเราอ้วนๆ
เรายิ่งท้องอืดเรายิ่งแบบว่ามีลมเยอะกว่าเดิมอีกเพราะมันไม่ย่อยใช่ทีนี้มันก็เลยต้องระวังไงครับว่าการดื่มน้ำเนี่ยจริงๆมันอยากอยากดื่มเพื่อช่วยร่างกายหรือว่าดื่มเพื่อเป็นยาพิษของร่างกาย
และแต่ละวันควรจะดื่มน้ำกี่แก้วคุณหมอ
อันนี้มีตัวเลขให้จำครับปริมาณน้ำที่เราต้องดื่มต่อวันเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันสมมุติว่าน้ำหนักห้าสิบกับน้ำหนักเจ็ดสิบจะไปดื่มแปดแก้วต่อวันเท่ากันได้ยังไง
ไม่เท่ากันแน่นอน
แน่นอนน้ำหนักตัวเองก็ต่างกันแล้วเพราะฉะนั้นเอาน้ำหนักตัวเองมาคูณกับตัวเลขนี้ครับ
ใหม่แล้วตัวเลขใหม่แล้วค่ะ
เลขอะไร
สามสิบสาม
มันเลขช่องเราหรือเปล่าช่องของสามสิบสามคือช่องของสามแต่เราอยู่สิบสาม
เออใช่
เอาสามสิบสามดีกว่าเอาไปคูณกับน้ำหนักตัวเอง
คูณกับน้ำหนักตัวเอง
สมมติ
ในใจ
ห้าสิบคูณสามสิบสามได้ประมาณพันหกร้อยกว่า
ครับ
อันนี้คือซีซีที่ร่างกายต้องการทั้งวัน
แก้วหนึ่งประมาณ
แก้วหนึ่งสองร้อยห้าสิบใช่ไหมครับพันหกร้อยก็ประมาณเกือบเจ็ดแก้วแต่ถ้าเกิดหนักเจ็ดสิบขึ้นมาเมื่อไหร่คูณสามสิบสามมันได้ประมาณ สองพัน กว่า
ก็ต้องกินเยอะขึ้น
เพราะนั้นแปดแก้วไม่พอต้องเก้าถึงสิบแก้ว
แล้วถ้าบางคนกินน้อยกว่านั้นหรือว่ากินมากกว่านั้น
เอาโอเคถ้ากินน้อยกว่าก่อนน้ำในร่างกายน้อยใช่ไหมเลือดหนืดใช่ไหมไปสมองน้อยก็มึนหัวอัลไซเมอร์เลือดหนืดก็ปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อต่างๆกินมากไปไตทำงานหนักเขาก็เรียกเบาจืด
เบาจืด
บวมไงมีเกลือแร่ในร่างกายน้อยเกินไปอีกเจือจางเกินไปอีกถ้าเจือจางเกินไปโซเดียมต่ำมากๆก็ชักเกร็งได้
แต่เขาบอกกินน้ำเยอะๆผิวดีนะคุณหมอ
อ้าวอันนี้